สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีใส่โทนนะครับของ Haimax CX3 เป็นตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องทะเบียนนะครับรองรับ 2 ย่านความถี่นะครับย่านดำและก็ย่านแดงนะครับ ไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาเริ่มเข้าโทนนะครับตัวนี้นะครับการใส่โทนมันจะมี 2 แบบด้วยกันก็คือ 1 ก็คือโทน CT หรือโทนอนาล็อกนะครับ2 ก็คือโทนดิจิตอลนะครับหรือโทน DCS นะครับท่านจะใส่โทนไหนก็ได้นะครับเลือกโทนใดโทนหนึ่งนะครับ การใส่โทนนะครับมันป้องกันการคลื่นแทรกนะครับป้องกันคนวอมาหานั่นเองนะครับสมมุติว่าเรามี5เครื่องนะครับ5เครื่องนะครับใส่ช่องตรงกันโทนตรงกันนะครับก็สามารถสนทนาภายใน5เครื่องได้เลยนะครับคนนอกก็วอมาหาเราไม่ได้นะครับนี่คือข้อดีของการใส่โทนนะครับ การใส่โทนนะครับมันจะใส่ได้ทั้งโทนมาทั้งย่านความถี่ดำและก็ความถี่แดงนะครับผมจะสมมุติเป็นความถี่แดงกันแล้วกันนะครับ2 4 5นะครับสมมุติ2 4 5 1 7 5นะครับ2 4 5 1 7 5นะครับเป็นตัวนี้นะครับ ผมจะวอเข้ามาอันนี้ยังไม่ได้ใส่โทนนะครับ
2,
2 4 5 1 7
4, 5, 1, 7,
5 อันนี้
5.
เนี่ยผมจะ วอเข้ามานะครับ เอา เดี๋ยวนะครับให้ดูตัวเลขก่อนเอาไอคอมวอมาหา Haimax นี่เห็นไหมครับขึ้นเลยครับเนี่ย test เนี่ยครับเอา Haimax ก็วอหาไอคอมก็ได้เลยนะครับนี่ครับก็คือหมายความว่าช่องตรงกันนะครับ ก็สื่อสารกันได้เลยนะครับทีนี้เราจะมาใส่โทนก็คือป้องกันการคลื่นแทรกนะครับวิธีใส่โทน CT นะครับผมจะแนะนำโทน CT ก่อนนะครับ กด F นะครับปุ๊บเพื่อจะเข้าเมนูนะครับไปเมนูที่25นะครับไปเมนูที่25หรือกด25เลยครับ25เลยแบบลัดนะครับปุ๊บมา25เลยเห็นไหมครับจะมาเมนู TCDC นะครับเสร็จแล้วให้กด F ครับปุ๊บ อันนี้เป็นโทนส่งนะครับก็กดลูกศรขึ้นลูกศรขึ้นอันนี้มันดีมากเลยนะครับมันโทนแรกมัน 62.5 นะครับ ส่วนมากวอทั่วไปจะไม่มีนะครับมันจะเริ่ม67นะครับมันจะเริ่ม67ตัวนี้ดีมากเลยนะครับ เอามาโทน1นะครับผมเอาโทน 69.3 นะครับเสร็จแล้วก็กด F ครับปุ๊บ อันนี้โทนส่งใส่ไปแล้วนะครับทีนี้โทนรับก็กดลูกศรลงนะครับมันจะเป็น RCDC นะครับเสร็จแล้วกด F ครับปุ๊บ ก็กดลูกศรขึ้นนะครับ ให้เป็นตรงกันนะครับ 69.3 เสร็จแล้วก็กด F ยืนยันครับปุ๊บ กด exit ออกมาครับ มาดูสัญลักษณ์มันจะขึ้น CT นี่ครับถ้าเป็นตัวนี้ก็คือหมายความว่า ช่องนี้นะครับมันติดโทนเรียบร้อยนะครับทีนี้ผมจะวอเข้ามานะครับ วอเข้ามา จากตัวเดิมนี่ครับเมื่อกี้มันมีเสียงนะครับ เดี๋ยวนะครับ บอกมาปุ๊บ นะครับเนี่ยมันขึ้นเห็นไหมสัญลักษณ์มันขึ้นแต่ไม่มีเสียงนะครับ คนนอกก็ไม่สามารถ มาแทรกได้นะครับก็คือ ข้อดีของการใส่โทนนะครับนี่คือ ใส่โทน CT นะครับ วิธีปิดโทนนะครับวิธีปิดโทนก็ทำเหมือนเดิมครับกด F ครับปุ๊บ นะครับกดลูกศรขึ้นครับปุ๊บ ให้มาตัว T ก่อนนะครับเสร็จแล้วให้กด F ครับปุ๊บ ทีนี้ให้กดดอกจันเนี่ยครับกดไป1ทีมันจะเป็นโทน ดิจิตอลครับกดอีก1ทีมันก็จะเป็น off ครับเสร็จแล้วให้กด F ยืนยันครับปุ๊บอันนี้โทนส่ง ปิดไปแล้วโทนรับเราแก้โทนรับด้วยนะครับปิดโทนรับด้วยกด F ครับปุ๊บ นะครับแล้วกดดอกจันครับปุ๊บ กดซ้ำอีกทีหนึ่งครับให้มันเป็น off ครับทีนี้ก็กด F ยืนยันครับปุ๊บ กดออกมาปุ๊บ หายแล้วเห็นไหมครับนี่ก็คือปิดโทนCT นะครับหรือโทนอนาล็อกนั่นเอง ต่อไปเราจะมาใส่โทนDCS นะครับหรือโทนดิจิตอลนะครับก็ทำเหมือนเดิมครับกด F ครับปุ๊บ กดลูกศรขึ้น กดลูกศรขึ้นก็ตัวแรกก็เป็น TCDC นะครับเสร็จแล้วก็กด F ครับปุ๊บ ทีนี้เราก็กดดอกจันครับปุ๊บ เห็นไหมครับมันจะเป็นโทนดิจิตอลดิจิตอลมันจะขึ้นด้วยตัว D นะครับทีนี้เราก็เลือกเอานะครับเลือกเอา มันก็จะมี50โทนเหมือนกันนะครับ50โทนเหมือนกันทั้ง CT และก็ DCS นะครับเราก็เลือกมา1โทนผมสมมุติเอา31นะครับกด F ครับไม่ทันนะครับ กดลูกศรขึ้น ปึ๊บ กดดอกจันปึ๊บเลือก เอา25เลยก็ได้ครับ25นะโทนนี้นะครับกด F ครับปึ๊บอันนี้โทนส่งนะครับโทนส่งกดลูกศรลง เพื่อจะใส่โทนรับนะครับกด F ครับปึ๊บแล้วก็กดดอกจันปึ๊บ กดลูกศรขึ้นให้เป็น25ให้ตรงกันนะครับเสร็จแล้วให้กด F ครับปึ๊บ กด AB ออกมาครับปึ๊บ สัญลักษณ์มันจะขึ้น DCS เห็นไหมครับ ไม่ยากไม่ยากครับวิธีใส่โทนปิดโทนก็ทำเหมือนเดิมครับกด F กดลูกศรขึ้น มันเป็น R อยู่ใช่ไหมกดปิดโทนส่งก่อนนะครับกด F ปึ๊บ แล้วก็กดดอกจันปึ๊บ เห็นไหมฮะเป็น off เสร็จแล้วก็กด F ครับปึ๊บ ปิดโทนส่งแล้วกดลูกศรลงมาก็ปิดโทนรับด้วยนะครับกด F ปึ๊บ ลงมาข้างล่างก็กดดอกจันให้เป็น off ปึ๊บ เสร็จแล้วกด F ครับปึ๊บ กด AB ออกมาครับปึ๊บ เห็นไหมครับหายนะครับ ลองไปทำดูนะครับลองไปทำดูถ้าทำไม่ทันก็ กดเบรกไว้นะครับกดเบรกไว้ถ้าผมพูดเร็วไปนะครับ ครับไม่ยากนะครับวิธีใส่โทนครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ